วันนี้น้าต้องจะมาเผยเคล็ดลับวิธีการทำให้เจ้าต้นไม้ออดิบด่างเหลืองอันดามันเนี่ยออกหน่อให้เยอะเต็มที่เลยครับแบบไม่กักตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนครับวันนี้น้าต้องจะพาท่านผู้ชมไปดูต้นออดิบด่างเหลืองอันดามันครับหลังจากที่ผมทำการแยกหน่อออกมาแล้วแล้วก็อนุบาลจนเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าต้นแม่ของเขาเนี่ยโหมีหน่อเกิดออกมาใหม่อีกเพียบเลยจึงมาเผยเคล็ดลับให้ท่านผู้ชมฟังกันว่าเรามีเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้ออดิบด่างเหลืองเนี่ยออกหน่อออกลูกออกหลานเยอะเต็มที่แบบจัดเต็มกันเลยแล้วก็ไม่กักเคล็ดลับด้วยครับตามชมเลยครับเดี๋ยวเข้าสวนไปด้วยกันครับ นี่ครับมาดูต้นแม่ก่อนครับว่านี่ ก็สีสันสวยสดงดงาม และนี่ครับใบใหม่ที่กำลังจะออกมาสีสันก็ไม่แพ้บรรดาพี่ๆเขาเลยนะครับ และนี่ครับบรรดาลูกๆเขาที่ผมเพิ่งแยกออกมาอนุบาลออกมาเนี่ยครับได้ประมาณแบบ หกเจ็ดกระถางเลยนะครับแล้วก็แต่ละกระถางเนี่ยก็ สวยงามครับเจริญเติบโตดีแบบค่อนข้างชัดเจน นี่ก็เป็นต้นลูกอีกครับจะเห็นว่าเขาเป็นสีสีเลยนะครับสีสี สวยสวยงามชัดเจนนะครับในใบเดียว แล้วก็มาดูนี่ครับหน่อที่เพิ่งแยกออกไปครับตอนแรกเรียบเลยนะครับผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองเห็นไหมครับนี่ ใบใหม่หน่อใหม่ออกมาเต็มเลยครับเดี๋ยวนับกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าเลยครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ออกมาใหม่ห้าหน่อเลยเรียกว่าแยกกันไม่ทันมาเดี๋ยวนะต้องจะมาเผยเคล็ดลับครับว่าทำยังไง ที่จะทำให้เจ้าต้นแม่ต้นออดิบด่างเหลืองอันดามันต้นนี้ครับ ถึงมีหน่อมีลูกหลานออกมาแบบเต็มพิกัดครับ อันดับแรกนะครับก็คือนี่สังเกตให้ดีนี่ครับผม ตรงบริเวณกระถางของผมจะเห็นว่าเป็นกระถางสองชั้นก็คือเป็นกระถางอันนี้เป็นกระถางขนาดสิบสองนิ้วแล้วก็รองด้วยนี่ นี่ไม่ใช่อ่าง นี่ไม่ใช่จานรอง อ่าจานรองกระถางนะครับแต่เป็นแต่เป็นกระถางบัวครับผมขนาดประมาณอ่าแปดนิ้วครับเอามาสวมไว้นะครับ นี่ดูภาพระยะไกลจะเห็นความชัดเจนนะครับก็คือเป็นกระถางสิบสองนิ้วสวมบนกระถางแปดนิ้ว ทำไมต้องทำแบบนี้ครับ ก็คือไอ้เจ้ากระถางบนเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่พวกดินหรืออินทรีย์วัตถุตามปกติเลยนะครับ โดยสูตรดินที่ใช้ก็คือเป็นดินถุงขุยมะพร้าวขี้วัวครับ ทุกอย่างเอามาหมักรวมกัน อ่า แล้วก็ลดน้ำตัว อี เอ็ม ครับ หรือไม่ก็เป็นจาวปลวกก่อนนะครับ อ่า หมักเอาไว้ประมาณสักสองสัปดาห์ก่อนนะ หรือขั้นต่ำก็คือหนึ่งสัปดาห์นะ ขั้นต่ำประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อน และหลังจากนั้นก็ถึงถึงเอามาใช้ได้ครับ อันนี้ก็คือดินสูตรนี้นะ ต้นนี้เนี่ยก็คือใช้ดินนี่แหละครับ ใช้ดินแล้วก็ใช้ขี้วัวครับ เห็นไหม สีสันก็สดใสเหมือนเดิม ฮึบ นี่ครับ ยกขึ้นมาก็เห็นน้ำเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นน้ำปุ๋ยนะครับ ก็คือผมใช้เป็นน้ำปุ๋ย เอ บี ครับ แล้วก็รากของเขาเนี่ยก็จะลงมา แล้วก็สามารถที่จะกินดูดอาหารจากในตัวน้ำปุ๋ยเนี่ยอีกทางหนึ่งเสริมกับอาหารที่เขาได้รับทางดินครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ชึบ นี่ครับ ไอ้น้ำที่ผมใส่ข้างล่างก็คือใส่ปุ๋ยของไฮโดรโปนิกปุ๋ยปุ๋ย A แล้วก็นี่ครับเป็นปุ๋ย B อย่างละ ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยของเราเออเขาก็จะได้รับทั้ง สารอาหารจากดิน แล้วก็ได้น้ำ แล้วก็แร่ธาตุ แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยจากไอตัวน้ำข้างล่างนี้ด้วย ก็เสมือนเป็นแบบไฮบริดนะครับ ระหว่างปลูกแบบดินแล้วก็ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะ เคล็ดลับอีกอันนึง เวลาเสริมใบสวยเนี่ยนะครับ ก็คือว่า การที่ต้นไม้เนี่ยเขาจะมีใบสวยงามเนี่ยนะครับ ลักษณะแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องได้รับแร่ธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ผมย้ำนะ ขี้วัวไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เขา คลายความเขียวลงไปนะครับนะไอตัวที่ทำให้คลายความเขียวก็คืออากาศที่เย็นจนเกินไปนะ เย็นจนเกินไปมันก็จะกลายเขียวมากขึ้น แล้วก็อีกอันนึงก็คืออากาศเย็นจนเกินไปครับ ถ้าเกิดที่อากาศเย็นแล้วก็ แสงน้อยจนเกินไปนะ อากาศเย็นแสงน้อยจะทำให้ต้นไม้จากต้นไม้ด่างเนี่ยติดเขียวขึ้นมาได้ง่ายกว่าปกตินะ ไม่เกี่ยวกับขี้วัวครับ และเมื่อเราเห็นว่าต้นไม้ของเราสีเริ่มซีดๆนะครับ อีกอันนึงก็คือเกิดอาจจะเกิดจากการที่เขาขาดแคลเซียมนะ อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยเปลือกไข่ก็คือเป็นปลูกเปลือกไข่ผสมกับกาแฟแล้วก็ใส่ดินใส่ปูนขาวนะฮะ มันก็จะมีพวกแร่ธาตุแล้วก็มีตัวส่วนผสมของแคลเซียมอยู่นะ หรือปูนเปลือกหอย มีส่วนผสมของแคลเซียมอยู่ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเขามีสีสันที่สวยสดงดงามชัดเจนมากขึ้นนะ ดูตัวอย่างของต้นไม้นะ เป็นต้นนี้นะ ต้นเล็กต้นน้อยเขาก็มีสีสันที่ชัดเจนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดจ้า หันมาดูต้นอื่นบ้างนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยขึ้นอยู่เต็มเลยนะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับของน้าเองที่ทำให้เจ้าต้นออดิบด่างเหลืองอันดามันเนี่ยนะครับ แตกยอดออกหนอนี่นะครับ เรียกว่าแยกกันไม่ไหวเลยนะครับ แยกแล้วแต่ว่ายังขายไม่ออก <laughs> อ่ะ ก็โอเคครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับ ก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะด้วยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมนะต้องพ่อบ้านลุยสวน สวัสดีครับ